สวัสดีครับ
สบายดี
สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มื้อนี้มาเฮ็ดข้าวคั่วนะครับผม มาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าว เมนูของเฮาวันนี้คือ
แกงผักกาด แกงคิดฮอดบ้าน
แกงคิดฮอดบ้าน
แต่ว่าเฮามาตำเครื่องใส่นำเนาะ
จะเปลี่ยนแปลงสูตรจากที่เคยเฮ็ด
แม่น
ปกติจะเฮ็ดใส่ตั้งแต่เกลือกับผงชูรสเนาะ
แม่น ใส่แต่เกลือกับผงชูรส
อันนี้มาตำเครื่องใส่คืออ่อม
แม่น
แกงผักกาดใส่หยัง
ใส่หมู น้ำก็ฟดแล้ว เฮาก็มาใส่ผักกาด
ผักกาดบิดใส่บิดใส่เลย
แม่น บิดใส่เลย ทีแรกว่าสิเฮ็ดอ่อมแหละ ว่า โอ๊ย กินดุแล้ว เปลี่ยนเมนู
<laughs> เปลี่ยนเมนู แกงผัก เนี่ย
ใส่ผักหลาย
ๆ ใส่ผักหลายๆ แต่ว่าบ่เอิ้นอ่อมนะ
บ่
อันนี้จะบ่เอิ้นอ่อม
บ่เอิ้นอ่อม
เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะครับ พายุมานะครับ เมื่อวานก็ตกนะครับ ตกแฮงนะครับ ก้อนเมฆ โอ้ เครื่องปรุงหลัก ใส่เกลือ
โอเค สุกแล้ว
แกงผักคิดฮอดบ้าน ตักใส่ถ้วย มินตราสาวลาว สาวชัยยะบ้านถิ่นเด้อ สาวมินตรา เนี่ย
พอดีได้ถ้วยหนึ่ง
ข้าวกล้องครับ มื้อนี้กินกับข้าวกล้อง ข้าวกล้องหอมหอม
ฟดแล้วเนี่ย มันสุกแล้ว
ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง
อาหารขึ้นโต๊ะแล้ว มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน เมนูของเฮา แกงผักกาดใส่หมูเนาะ ใส่หมู เพียงแต่ว่าเฮามาตำเครื่องใส่ แปลงตำเครื่องใส่เนาะ
แปลงจากดั้งเดิม
แม่น
ที่เฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
แม่น แต่ก่อนเฮ็ดอยู่บ้านบ่ได้ตำเครื่องใส่ มีแต่อันแกงใส่อันน้ำ แล้วก็ใส่อันเกลือผงชูรสแค่นั้นเอง
ต้มหมูจวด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 ใส่ แล้วก็ผักใส่ ใส่เกลือใส่ผงชูรสกินเลย
แม่น
อันนี้มันจะเพิ่มความหอมบ่ปะเนี่ย
หอม
รสชาติ แกงนะครับ เอิ้นเป็นแกงเลย นี่คือแกงอีหลีนะครับ บ่แม่นอ่อม
บ่ได้กินเมนูแบบนี้โดนแล้ว
เป็นเมนูแกงผักคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านก็คิดฮอดบ้าน อยากเมือบ้านบ่เนี่ย อยากเมือ
อยากเมืออยู่
เมือตอนเนี้ย
ทางมันยากกว่า
ยังว่าแล้วว่ะ <laughs> ซื้อเลขคือบ่ถืกเนี่ย ก็เว้าดูๆ บ่อยๆ นะครับว่า โอ้ย กระทั่งก็ยังอยู่เมืองไทยเนี่ย เมือบ้านเดือนละเทื่อก็ได้นะครับ มันก็บ่ได้ยาก แต่ว่าตอนนี้มันบ่แม่นว่าเวลามันเมือบ่ได้ เวลาพร้อม แต่บ่อยากเมือนะครับ ผมเว้าซื่อๆ แล้วบ่อยากไปเนาะ
ทางมันยาก
คือการเดินทาง
หนหวย หนหวยทาง เว้าตรงๆ นั่นแหละ
บ่ต้องเอารถเจ้าของไปก็ได้นะครับ คือไปรถโดยสาร ไปรถประจำทางก็ได้ แต่ว่ากว่าจะไปถึงมัน โอ้ มันแสนที่จะทรหดนะ ดึง ดึง ดึง
เมือยามใด โอ้ย ยามใดน้อ ข้อยสิฮอดบ้านน้อ บัดยามขามายามใดน้อ ข้อยสิมาฮอดน้อ <laughs> คิดง้อทางแบบนี้แหละ โอ้ย แทนที่แล่นสบายสบาย อันนี้นะ อิหยัง มาลงคงเคง มาลงคงเคง
จากนี่อยู่ใน
มันก็เกินไป
อยู่ใน
ทางเกิน
ขอบเขตของแขวงเวียงจันทน์น่ะ มันก็โอเคอยู่นะครับ จากเวียงจันทน์ไปฮอดปากลายนะครับ สะพานปากลาย สะพานข้ามแม่น้ำโขงนั่นล่ะ ที่จะข้ามไปสู่ฝั่งไชยบุรีน่ะ ข้ามฝั่งเท่านั้นแหละครับ คนละฝั่งโขงเท่านั้นล่ะ เปลี่ยนเลย <laughs> เปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนชีวิต
มันก็บ่ไกลเด้ครับพี่น้อง ก็จากปากลายนี่ไปฮอดบ้านมินตาก็แค่ 150 กิโลเมตรนะครับ แต่ 150 กิโลเมตรนี่มันบ่แม่นใช้เวลาน้อยๆ 150 กิโลเมตร ก็ถ้าเทียบนะครับ ผมไปบ้านมะเดี่ยวเนี่ย 145 กิโลเมตร ก็เพิ่มระยะทางไปแค่ 5 กิโลเมตรก็ถึงแล้วนะครับ จากเฮือนเฮาเนี่ย จากบ้าน จากอุดรเนี่ยไปฮอดบ้านมะเดี่ยวเนี่ย 145 กิโลเมตร เพิ่มอีก 5 กิโลเมตรก็เป็น 150 นั่นแหละคือระยะทางที่จากปากลาย จากข้ามด่านเราไปหาบ้านมินตรา ผมเดินทางจากนี่ไปหาบ้านมะเดี่ยวเนี่ย ก็แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงก็ฮอดแล้วนะครับ ตีไป 2 ชั่วโมงถึงเลย แต่ว่าจากปากลายไปฮอดบ้านมินตรา ระยะทางเท่ากันเนี่ย ผมใช้เวลาครึ่งวัน <laughs> ตามที่ผมเคยไปนะครับ ครึ่งมื้อ รถตู้อีหลีเขาเจ้าแล่นจักชั่วโมง
มันก็ส่ำกันหั้นแหละ มันก็บ่ต่างกัน
เอา
แต่ว่ารถตู้ก็สิไวกว่าเฮาอยู่หน่อยหนึ่งอยู่
ตามที่เจ้าเคยไปอีหลีเนี่ย เอากะเวลาได้บ่ คือ เอา เจ้าไปฮอด
ไชยะมาฮอดปากลายก็ครึ่งชั่วโมง เออ ครึ่งมื้อแล้วเด้
ครึ่งมื้อ แล่นออกจากไชยะ ส่วนมากเขาเจ้าออกจากไชยะนี่จักโมง 7 บ่
ออกจริงๆ หั่นเขารับคนแล้วหมดก็ 9 โมง
9 โมง
แม่น
อ๋อ 9 โมงๆ
เวลาเดินทางจริง
เวลาเดินทางจาก 9 โมงมาถึงปากลายเนี่ย
เที่ยง
เที่ยง 9 10 11 12 ก็ 3 ชั่วโมงนะครับ เขาเจ้าแล่น 3 ชั่วโมง
บางคนก็เช้า
บางคนก็ช้ากว่านั้นบ่
ช้ากว่านั้นก็ฮอดบ่ายโมงพุ้นน่ะ
ฮอดบ่ายโมง
ฮอดปากลาย
ก็ 3 ถึง 4 ชั่วโมงนะครับ
แม่น
150 กิโลเมตร ใช้เวลา 4 ชั่วโมง อันนี้คือเป็นเวลาของรถโดยสาร เขาเจ้ารับจากไชยะมาเนี่ย รับคนตามทางบ่
รับ
ถ้ามีคนโบก
ถ้ามีคนโบกก็รับ รับไปเรื่อยๆ
รับไปเรื่อยๆ ก็เวลาจอดก็คงจะเสียเวลาบ่เกิน 2 นาทีนะครับ นาที 2 นาทีก็คนก็ขึ้นรถเบิดแล้วนะครับ ก็แค่นั้นเองก็ แต่ว่าใช้เวลาภาพรวมก็คือ 3 ถึง 4 ชั่วโมง อันนี้คือเขาเจ้าแล่น เอิ้นว่าแล่นซุมื้อเนาะ เขาเจ้าฮู้ทุกหลุมแล้ว <laughs> ฮู้จักทางว่าหม่องนี้หลุมใหญ่ หม่องนี้หลุมน้อย หม่องนี้หลุมตื้นหลุมเลิก เขาเจ้าฮู้จักเบิดแล้ว เขาเจ้าแล่นจวดๆ นะครับ บ่แม่นเฮาไปใหม่ ใช้เวลาประมาณนั้นนะครับ คืออย่างผมไปใหม่ๆ เนี่ย ผมใช้เวลาหลายกว่านั้นนะครับ หนึ่ง เริ่มต้นจากปัญหาแรก ปัญหาที่ว่าเฮาเคยแล่นอยู่ที่ทางบ่เคยเจอหลุม ทางที่บ่มีหลุม แล่นจวดจวดจวด แต่เฮาแล่นจวดบ่ได้ ถ้าแล่นจวดไปก็เจอหลุมตกดังตึ้มนะครับ เหลือโตนรถ สงสารรถนะครับ บ่แม่นสงสารซื่อๆ เฮาต้องคิดไว้ซะว่า การที่เฮาแล่นไปเนี่ย เฮาแล่นไปฮอด เฮาก็ต้องกลับคืนมาฮอดบ้านให้ได้นะครับ เฮาสิไป การแล่นบักหูดับตับไหม้ ตึงตัง ตึงตัง ตึงตังไปเลย ถ้าเกิดว่ารถมาอังรถเพ ได้ซ่อมได้หยังเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ นะครับผม พี่น้อง เป็นเรื่องใหญ่ บ่แม่นตั้งแต่ค่าใช้จ่ายค่าซ่อมอย่างเดียว ค่าอะไหล่ล่ะครับ อะไหล่
กว่ามันสิหาได้เนาะ
กว่าจะได้ เขาเจ้า อาจจะแถวนั้นไม่มี ต้องมาซื้อที่เมืองไทยหรือซื้อที่เวียงจันทน์จั่งซี้ กว่าจะต้องเสียเวลา อันนี้คือเฮาต้องคิดจุดนี้นำนะครับ ก็เลยค่อยไปเอาเซฟไว้ให้ดีที่สุดนะครับ
ไปซ้า ไปฮอดถึงซ้าก็ทั้ง ดีกว่าเสียเวลายาวหลายกว่านั้นเนาะ
ไปให้ถึงเป้าหมายโดยปลอดภัยเนาะ
คือรถตู้เขาแล่นเขาจะลูดไปเลย
ก็คือเขาเจ้าอาจจะแล่นเอาเวลาเนาะ แล่นเอาเวลานำ
หม่องใดที่ลูดได้ก็ลูด หม่องใดบ่ลูดได้ก็คลานเอาคือกันหั้นนะ
คือเขาเจ้ารู้แล้วเด้
แม่น
เขาเจ้าแล่นซุมื้อเขาเจ้ารู้ว่าหลุมหม่องใดสมควรจะลูด หม่องใดสมควรจะบ่ลูด คือจั่งข้อยไปนาเจ้าเด้ บาดขาเข้าไป พี่น้องเอ้ย หินหนามหน่อ หว่านส่ำหัวก้อนเสาหั่นล่ะ แต่ละอันคู่โมเคเมดึกดึกดิกดิก ป๊าด ตลอดทางเข้าไปจนพุ้นละฮอดบ้านห้วยเลิก บ่ได้แล่นทางเรียบนะครับ ดึงดังดึงดัง ผมก็ค่อยไป ค่อยคลานไป เพราะว่าเห็นแล้วมันหินใหญ่ก็เหลือโตนรถน่ะ
แม่น
บ้านนี้เห็นเขาเจ้า เจ้าถิ่นเขาเจ้าแล่นไปแซงผมไปนั่นจืดดึงกึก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 
ไป ครึ่งครั้งครึ่งครั้ง
เขาเจ้าแล่นเร็วเนาะ แล่นเร็วได้ ขาออกมาบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผมลองลูดลองเบิ่งคือเขาเจ้าก็น่าแล่นนำก้นเขาเจ้า เขาเจ้าก็แล่นเร็วส่ำนี้ ลองแล่นเร็วคือเขาเจ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด มันก็ลูดได้อยู่นะครับ ถ้าลูดจริงๆ มันก็ความรู้สึกว่ามันดึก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  มันก็จะหายไป แต่ว่าสงสารรถนะครับ
เข้าไปในห้วยเลิกมันยังมีอีกบ้านหลายบ้านอยู่
เข้าไปแน่น่ะ มันไปสอดออกไสทางเส้นน่ะ
มันบ่มีทางสอดติ
บ่มีทางสอด
แต่ก่อนเขาว่าสอดไปฮอดเมืองทงว่าซั่น เฮาก็บ่ฮู้ เฮาบ่เคยไป
บ่เคยไป คือไปสูงสุดฮอดห้วยเลิก
ห้วยเลิก ข้อยก็ไปฮอดห้วยสำออ ฮอดบ้านลาวสูง บ้านลาวเทิง อีหยังเข้าไปในอีก
มีลาวสูงลาวเทิง
แม่น
อยู่แถวนั้นเขาเจ้าเป็นส่วนมากเป็นชนหยัง
เป็นเผ่าเมียน
เผ่าเมียน เผ่าเมียนหลาย
เผ่าเมียนเบิด
เผ่าเมียนเนี่ย
บ้านห้วยเลิกเนี่ยเผ่าเมียนเบิดเด้
โอ้ ในห้วยเลิกนี่เมียนเบิด เบิดบ้าน
แม่น แล้วก็เข้าไปในมันก็มีชนเผ่าอื่น เป็นแต่ละบ้านแต่ละบ้าน
มีเลยบ่ที่คนที่เว้าภาษาลาว ภาษาลาวกลางนี่บ่ได้เลยนี่
เผ่าเมียนนี่หว่า ส่วนมากเผ่าเมียนนี่เว้าได้อยู่
คือจั่งซุมผู้เฒ่าแหม ซุมผู้เฒ่านี่เว้าบ่ได้ก็มีแม่นบ่ บ่ซ่างเว้านะ คือจั่งเจ้าว่าแม่เจ้าบ่ซ่างเว้านะ
ผู้เฒ่านี่ลางคนก็เว้าบ่ได้ก็มี ฮู้อยู่ ฮู้น้อยๆ หั้นนะ บ่ฮู้หลายนะ ส่วนมากแต่กี้เพิ่นบ่ได้เรียนนะ
แต่ว่าซุมื้อนี้ เด็กน้อยซุมื้อนี้นะ ผมมั่นใจว่ามันต้องเว้าได้นะครับ
เว้าฮอดภาษาไทยค่ะ
เอาภาษาไทย ภาษาฝรั่งยังได้เบิดนั่นล่ะนะครับ เพราะว่าสิ่งที่พาเว้าได้ก็คือนี่ล่ะ <laughs> เด็กน้อยนะครับ เข้าไปในหั้นมันก็เบิ่งนะครับ ส่วนมากก็เข้ายูทูบจั่งซี้ ก็มีแต่เบิ่งเพลง ฟังเพลงไทยเพลงหยัง ตามที่เขาเจ้าอยากค้นหาได้นั่นนะครับ เขาเจ้าเว้า เด็กน้อยๆ เนาะ ที่นั่งยิ้ม กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง อะไรเขาเจ้าเบิ่งนะครับ ก็คือพวกนั้น คือเพลงเป็นเพลงไทย เพลงหยัง เพลงเด็กน้อย สำหรับเด็กน้อยที่สะกดจิตเด็กน้อยได้อยู่นะครับ เด็กน้อย โอ้ ผมเห็นคนไทยคือกันนะครับ เป็นหยังก็ฟังเพลงเด็กน้อยซุมนี้ เขาเจ้าคือมักแท้นะครับ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา <laughs> คักนะครับ สะกดจิตเด็กน้อยได้ อันนั้นก็เลยว่านี่ ก็เลยว่าการสื่อสารมันก็เลยทั่วถึงนะครับ ทั่วถึง ตั้งแต่ก่อนนี่บ่มี ตั้งแต่ถ้าบ่คักอีหลีก็บ่มีวิทยุฟัง ผมก็คือเรียนรู้ตั้งแต่แค่ในกลุ่มชุมชน ในกลุ่มเผ่าเดียวกัน เว้าตั้งแต่ภาษาเจ้าของ ก็เลยบ่รู้จักภาษาอื่นนะครับ ของยังเหลือหน่อยแล้วเนาะ
ชนเผ่าม้ง เขาเว้าแต่ภาษาเพิ่น ลางเทื่อเพิ่นก็เว้าบ่ได้กับภาษากลาง ภาษาลาวนะ
บางคนภาษา คือจั่ง บ่ฮู้ โอ้ ยกตัวอย่างให้ข่อยแหน่แม่น คือจั่งเจ้าขายเครื่องอยู่หั่นน่ะ ซุมมาจากป่าจากเขาอีหลี มาถามซื้อเครื่องซื้อเสื้อผ้าเจ้านี่ คุยกันบ่รู้เรื่องก็มีแม่นบ่ ถามราคา คือถามราคาต่อราคา เว้าภาษาบ่รู้เรื่องกัน
มีแต่เผ่าม้ง
เผ่าม้ง
เผ่าม้ง เผ่าม้งถ้าเพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาว <coughs> แล้วเลยแหละ เฮาก็บ่ฮู้ภาษาเพิ่น เพิ่นก็บ่ฮู้ภาษาเฮา
อ๋อ เพิ่นมาซื้อเครื่อง มาซื้อของสิมาถามราคาต่อราคาจั่งซั่นจั่งซี้ อยากได้แบบนั้นแบบนี้ เฮาก็บ่ฮู้ภาษาเพิ่น เพิ่นก็บ่ฮู้ภาษาเฮา เลยคุยกันบ่รู้เรื่อง <laughs> ยังมีอยู่เนาะ
มี
ยุคซุมื้อนี้
มันก็มีอยู่
อันนี้เว้าถึง 3 ปีขึ้นหลังนะครับ แต่ว่าสื่อสารมวลชนพวก เอิ้นว่าเทคโนโลยีมันเข้าถึงทุกพื้นที่แล้วเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่คนป่ายังใช้โทรศัพท์เนาะ
เดี๋ยวนี้เขามาเป็นบ้านเป็นคนมาแล้ว
เขามาเป็นคนเมืองเบิดแล้ว
คนเมืองมาแล้ว
อยู่ไชยบุรียังมีเผ่าคนป่าอยู่เด้ครับ คนป่าเผ่าตองเหลืองนะครับ ก็ยังคลิปของบ่าวบุญนำนี่เห็นนะครับ เพิ่นก็มาสร้างหมู่บ้านเผ่าตองเหลือง อยู่บ้านหยังกันนะ บ้านน้ำอู หรือบ้านหยังกันนะ แถวๆ นั้น แถวที่
บ้านหยังก็ บ้านน้ำอูนบ่
บ้านน้ำอูนบ่ แถวที่บ้าน
นาอูม
นาอูม แถวอันที่รถเราติดเลย เขาเอา 100,000 นะ
นาอูม
แถวๆ นั้นนะครับ เป็นชนเผ่า เผ่าผีตองเหลือง ผู้ที่ในป่าจริงๆ ก็มี แต่ว่าบ่าวบุญนำมาสร้าง แล้วก็ร่วมกับทางการเนาะ
แต่กี้เขาอยู่ไชยะ มีคนป่าเผ่าตองเหลืองมาหา เอาข้าวเอาหยังมาเปลี่ยนอยู่เด้ เดี๋ยวนี้บ่เห็นหมดละ
เขาจะเอาข้าวมาเปลี่ยนหรือว่าของป่ามาเปลี่ยนข้าว
เอาของป่า ของป่ามาเปลี่ยนข้าว
มาเปลี่ยนเอาข้าวไปกิน
เป็นหวายเป็นอีหยังบ่หั่นน่ะ
ที่แน่ๆ ก็คือชนเผ่าตองเหลืองเนี่ย เขาเจ้าจะรู้เรื่องสมุนไพรเนาะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องสมุนไพร ปัว เพิ่นนั่นปัวบ่ คือปัว คือรักษาครับ ปัวเนาะ
ปัว ยุงกัด โอ้ อิ่มแล้วบัดนี้
เตรียมเอือกแล้วบัดนี้
กินอิ่มแล้วหลังแอ่นแล้วบัดนี้
เป็นหยังคือหลังแอ่น
กินอิ่มแล้วหลังแอ่น นุ่มๆ ข้าว หยำปุ๊บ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  แต่ว่าตัวเมื่อวานนี่นุ่มกว่า
นึ่งใส่หวดดีกว่าบ่ หรือว่าตัวที่เฮาซื้อมาจาก
มันคนละแบบ
ตัวที่เฮาซื้อมาจากตลาดร่มเขียว นุ่มกว่า
มันคนละแบบเด้ ข้อยมาสังเกตเบิ่ง ข้อยกินมาสังเกตเบิ่งนะ
คนละพันธุ์เนาะ
คนละพันธุ์ อันนั้นนุ่มกว่า
มันมีตาสัตว์พุ่นเนี่ย เนี่ยครับ เราเว้าถึงการใช้ชีวิตเนาะ การใช้ชีวิตของคนเฮามันก็แตกต่างกันไปแล้ว ตั้งแต่เฮาเกิดมาหม่องใด เฮาเกิดมาจากที่ใดแหล่งใด ในการที่เฮาจะเป็นคนทันสมัยหรือว่าเป็นทันเทคโนโลยีหรือบ่นั่นก็แล้วตั้งแต่ชุมชน แล้วแต่ชนเผ่า การที่บ่ทันก็คือจั่งเรื่องที่ว่าแม้แต่คนประเทศเดียวกัน ยังบ่สามารถที่จะสื่อสาร หรือว่าเว้ากันรู้เรื่อง เพราะว่ามันก็เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะครับ ที่เมืองลาวเนี่ยมีเป็นชนเผ่าหลายชนเผ่ามากๆ นะครับ เผ่านั่นเผ่านี่ คือเผ่าม้ง เผ่าเมียน เผ่าลาวสูง ลาวเทิง เทิงกับสูงก็คนละอันแม่นบ่
คนละอันเนาะ
เทิง ทางเทิงก็คือข้างบน สูงก็คืออยู่สูงๆ ก็คือเหนือขึ้นไปเป็นลาวสูง ลาวเทิง เป็นลาวใต้ ลาวลุ่ม ลาวล่าง ลาวอิหยัง เผ่าเมียน เผ่า แต่ละชนเผ่าเขาเจ้าก็จะเว้าในภาษาของเจ้าของเนาะ แล้วบาดเนี่ยภาษาอื่นในชุมชนอื่นเขาเจ้าก็เว้าบ่รู้เรื่องกันนะครับ เว้าบ่รู้เรื่องกัน แต่ว่าซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงแล้วนะครับ ทันสมัย ต้องมีโทรศัพท์แล้วเด้ ตั้งแต่กี้เนี่ยบ่มีโทรศัพท์ก็ได้ อยู่ได้เนาะ แต่ตอนเนี้ยถ้าขาดโทรศัพท์ โอ้ย ไม่ได้ โอ้ย โทรศัพท์ บ่มีโทรศัพท์ <laughs> บ่มีโทรศัพท์ต้องใช้โทรศัพท์ละซุมื้อนี้ ก็จะโทรหากัน อยู่หน้าบ้านกับหลังบ้านก็แตงแตงแตง มากินข้าว เวิร์นนี่ <laughs> ซุมื้อนี่นะ <laughs> เพื่อนเล่นเบา
ยุง
มากินข้าวก็ต้องนี่ละ โทรหากันวิดีโอคอลเด้นะครับ คืออย่างเนี่ย มาโทรข้ามไปลาวจังซี้นะครับ บ่ได้โทรศัพท์ เบอร์โทรบ่ค่อยได้ใช้ดอก ตอนนี้ก็อาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ต ปัง เออ ยามหาย <laughs> ไปไส อาศัยเฮ็ดหยังอยู่ก็คือเห็นกันตัวจุด เหมือนกับว่าได้อยู่ด้วยกันนั่นแหละนะครับ พี่น้องคือกันแหล้ว อันนี้บ่ต้องเว้าหลายก็คือเฮาเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็คือแกงคิดฮอดบ้าน <laughs> แกงผักนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปก่อนๆ ตั้งแต่มินตามาแกงผักสู่กิน ก็มีดราม่าเนี่ย เอ้า อันนี้เขาบ่ได้เอิ้นแกง อาจจะเป็นต้มจืดต้มหยังไปจังซี้นะ แต่ว่าบ้านเพิ่นเอิ้นแกงนะครับ
บ้านบ่ค่อยเอิ้นแกง
แกงผักนี่ก็คือ เอาผักล้นๆ นี่แหละครับ ใส่ต้ม ใส่น้ำ ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่ผงรสกินเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แม่นบ่
แม่น
บ่ต้องมีไก่ บ่ต้องมีหมู
อ๋อ อันนั้นมันก็
แกงผัก
เฮามีเงินซื้อเฮาก็ใส่ เฮาบ่มีเงินซื้อเฮาก็แกงแต่ผัก
เออ ก็คือส่วนมากก็จะแกงแต่ผัก
ถ้ามีเงินซื้อแล้วก็เฮาก็ซื้อหมูมาใส่ ไก่มาใส่ ถ้าบ่มีเงินซื้อก็กินแต่ผักหั้นแหละ
แต่ว่าในการเฮ็ดนี่ก็คือแกงใส่น้ำซื่อๆ บ่ได้ตำพริกกระเทียม หัวข่าตะไคร้นี่บ่ได้ตำใส่ ก็คือต้มใส่น้ำซื่อ
ๆ ต้มใส่น้ำ ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง
เอาน้ำมันใส่ เพิ่นจะสูตรของเพิ่น จะเอาน้ำมันนะครับ น้ำมันใส่ก้นหม้อ จอกๆๆๆๆ เอาหมูหรือเอาสิ่งที่เพิ่นจะแกงอะ ทุกลงไปคั่ว คั่ว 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 คั่วแหน่จักหน่อย แล้วก็เทน้ำจากใส่โลด น้ำร้อนก็เอาผักใส่ ปรุงเครื่อง กินเลย เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปต่อไปเนาะ จะ
แม่น
มีเรื่องเล่าอีหยังต่างๆ มาเว้ามาเล่าสู่ฟังในระหว่างกินข้าว กินข้าวเว้ากันนะครับ ข้าวคาปากก็เว้านะครับ
<laughs> ยุงหลายก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้
นะครับ อันนี้ก็ โอ้ย ยุงมากัดขาเขาเขาแล้วนี่ เพิ่นก็นะ
เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ยุงหลาย
หยอกกันดีๆ ดอก
เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เนาะ กินข้าวก็อิ่มแล้วมื้อนี้ ครับ เฮาสองคนก็ลาไปก่อนเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ
สบายดี